อาจจะด้วยสาเหตุเช่นไตอักเสบแบบนี้ค่ะ คุณหมอเขาก็จะแนะนำให้กินไข่ขาวสุกชดเชยโปรตีนที่สูญเสียไปกับปัสสาวะ สวัสดีค่ะดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24 เจลทีวีสถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ คลิปนี้นะคะฟ้าก็จะมาพูดในเรื่องของเมนูไข่ขาวผสมน้ำข้าวที่ช่วยบำรุงไตชะลอไตเสื่อมว่ามันจริงหรือเปล่า จากการที่ฟ้าไปหาข้อมูลนะคะ จากสำนักโภชนาการกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะเขามีการยืนยันแล้วว่าข้อมูลเนี้ยไม่ใช่ความจริง การที่ดื่มน้ำข้าวผสมไข่ขาวนะคะ ประมาณ 1-4 ฟอง ช่วยบำรุงสุขภาพได้ในคนที่ไตปกติ แต่ไม่ได้ช่วยบำรุงไต ไม่ได้ช่วยรักษาโรคไตนะคะ ในบางคนที่มีภาวะโปรตีนไข่ขาวรั่วในปัสสาวะ อาจจะด้วยสาเหตุเช่นไตอักเสบแบบนี้ค่ะ คุณหมอเขาก็จะแนะนำให้กินไข่ขาวสุกชดเชยโปรตีนที่สูญเสียไปกับปัสสาวะ แต่ก็ต้องรักษาที่สาเหตุควบคู่ไปด้วย ก็ทำให้หลายๆ คนมีความเข้าใจผิดเข้าใจคลาดเคลื่อนกัน ว่ากินไข่ขาวผสมน้ำข้าวแล้วช่วยรักษาโรคไต ทั้งที่จริงแล้วนะคะ การชะลอไตเสื่อมก็คือการกินยาโรคประจำตัว ควบคุมโรคประจำตัว การดูแลอาหารควบคู่ไปกับการออกกำลังกายค่ะ ดังนั้นนะคะ ไข่ขาวผสมน้ำข้าวไม่ได้ช่วยทำให้ไตดีขึ้นได้อย่างชัดเจน ไม่ได้มีผลต่อไตโดยตรง ซึ่งคนปกตินะคะ กินไข่ขาวผสมน้ำข้าว ก็ไม่ได้ก่อให้เกิดโทษอะไร แต่เมื่อไหร่ถ้าเป็นโรคไตยิ่งระยะท้ายๆ 4-5 แบบนี้ค่ะ เมนูนี้อาจจะทำให้เราได้รับน้ำเกิน โปรตีนเกิน เป็นการเพิ่มภาระการทำงานให้ไตของเราให้ทำงานหนักมากขึ้นได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไข่ขาวผสมน้ำข้าว ช่วยบำรุงไตชะลอไตเสื่อมจริงหรือก็มีเพียงเท่านี้ ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามข้อมูลดีๆแบบนี้ได้ในช่อง 24 เจลทีวีสถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ